สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมช่อง เบต้าซิกนะครับ ซึ่งผมจะเปลี่ยนช่องใหม่นะครับไม่ชื่อช่อง แต่ผมจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเนี่ย คลิปที่ผมจะแจก เดี๋ยวค่อยแจกทีหลัง เป็นเกมโกดิ้นเลย
อันนี้ช่องคุณเองนะแต่มีแค่สามคน
ตอนนี้ผมคุยกับเพื่อนผมอยู่ ตอนนี้นะครับ คนเดียวทำเหี้ย คนเดียวทำไม่รู้3 ทุ่ม 21
แล้วทำให้ดีขึ้น
เพลงมา เพลงมาครับ
สวน
ตอนนี้นะครับเพลงมาแล้วครับ เพลงมาแล้วครับ นะไม่ได้ยิน บอกเลยนะ การเล่น กดได้เนี่ย เอาบักบักบัก โอ้ยโอ้ยโอ้ยบัก
คนได้พูดคนใต้พูดกลางไม่ก็จะ
นะครับทุก ขอโทษนะครับทุกคนมันบัก
ถ้าเป็นคนใต้แท้คุณไม่ชัด แต่ถ้าเป็นคนแต่ถ้า
โอ้ย
ถ้า เกิดกรุงเทพมาเกิดละ
และแม่งออกเกมอีก
คือความเปลี่ยน มันมีคาปิบาร่า
ค่อยตัดตอนเกม Grow a Garden ก็พอแล้ว
ที่พูเนี่ย หรือว่าจะมี
เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเข้าเกมกันเลยนะครับทุกคน
วิ่งเรือมาแล้ว นะนะนะ
นี่ตัดมาตอนเข้าเกม แล้วนะครับ นี่
เองเบาเสียงหน่อยก็ดีนะ
โอเคเบาเสียงก็ได้ เบาเสียงมันก็ดีนั่นแหละ
เสียงเกมนะ
เออใช่กูปิดสุดเลยอ่ะเพื่อน
โอเค
<laughs> กูปิดสุดเลยอ่ะ
แต่เราไม่ได้ยินเสียงเองเลย
ฮะ ไม่ได้ยินเสียงกูเลยเหรอ
อ๋อนี่ได้ยินละได้ยินละ ไม่คุ้นเลย บ้านไลท์ค่ะบ้านไลท์ LIKE เลย
นี่ครับ
ที่มีแต่สาวสิ่งที่
ซึ่งเราจะเลือก
มีแต่สาวสิ่งที่
เก็บระหว่าง กิจ
เพราะว่าคนมันเป็น
4หรือ5สถานะ
แต่ที่คุณเข้าไปอยู่
สี่ก็แล้วกัน
เขาใส่แวนถึง
ซึ่งเราก็เลือก เก็บ
ที่เกียจเข้าแบบ
ถั่ว
แล้ว โอ้โหอันนี้ติดโคตรเยอะ แม่งติดเยอะกว่าอันนี้อีก
ติดเยอะกว่าของ
เขาไม่มุดเขาเติมอย่างเดียว
พาไปสอยมะม่วงนะครับ
แต่เอ็กก็เหมือนกันเอ็ก
สอยถั่วนะครับ
แต่มันมีมุดมาก
แต่ถั่วผมมันอยู่ด้านบนนู่นเนี่ย
ใครมันอยู่ด้านบน
แล้วส่วนกูมันรกด้วยนะประเด็น
พี่นัทใครมันอยู่ด้านบนถั่ววะ
โอเคแล้วกูต้อง ขุดนี้หมดเลย
ว่ารู้แบบ
พี่นัทใครมันอยู่ด้านบนถั่ว
ระหว่าง
คุ้นอยู่นะ
นี้ ใครมันอยู่ด้านบนถั่ว
เก็บไม้ไผ่ให้หมด เคลียร์ไม้ไผ่ให้หมดพื้นที่ก่อน
บางทีเขาเขียน ของ
มันจะได้
เขาที่เคยเรียนกันนะว่าที่เคยเรียน เราจะจำไม่ได้หรอก
เราก็ต้องเคลียร์ไม้ไผ่ให้หมดก่อนนะ
อุ้ยมีผลมามีผลมา
แต่ถ้าเราไม่เป็น
มีคนส่งผลมาให้
ซึ่งเราต้องเคลียร์ของให้หมด ต้องเคลียร์ของให้หมด ทำพักส่วนใหญ่ไม่ได้
NPC สาวนะ
ซึ่งเราก็ต้องรอมาประมาณ หนึ่งนาทีเกือบ30ครึ่งแล้วเนี่ย โอ้โห ร้านขาย
มีหลุมดำมาเหรอ
เอาบีนะเอาบีนะ
โอเค ของ เราจะแค่ของแรเท่านั้นนะ
อุ้ย
เฮียพริกขายวะ พริกขายแต่เราจะ เราก็จะ เราก็ไปซื้อ ไอ้พวก สติ๊กเกอร์ไอ้พวกนี้ก่อนเพราะว่าเรา
กี้เหรอ
ไอ้ดูหน่อยว่าขายเท่าไหร่ขายบ้าง
ปิ้ วปิ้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 ว
อันนี้คือ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ไอ้คนนี้มันเข้าอยู่ก็คือน้องของเพื่อนผมเองน้องของเพื่อนผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผม เล่น obby ได้นี่หว่า เล่น obby เล่น obby เอา obby มันจะได้อะไรบ้างเราไปดู ผมก็อัดคลิปครั้งแรกนะผมยังไม่เคยเล่นประสบการณ์เล่น
โอ
ตอนนี้ผม้เพิ่งมาเล่นเนี่ย เพิ่งมาเล่นไม่นาน ใช่ อุ้ย ครับก็ต้องลองถามเพื่อนผม ว่า ได้
เฮ้ยมีเพื่อน
บัง
หลุมดำมา
บังบอส
ไว้
คือถ้าเป็นผมชนะแล้วมันจะได้อะไรอ่ะ
พี่นัท หลุมดำมา
เกียร์ไปไหน
หลุมดำมาแล้ว
ฮะ อะไรนะไม่ได้ยิน
โอ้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 หลุมดำมา
อย่าร้องเพลง นี่นะ ก็ได้กระโดดลงยาก
แล้วยืนอยู่บนระบบดีเจ
มา เพื่อนหลุมดำมาแล้ว
เห็นไหมเราจะขึ้นหลุมดำไม่ได้
ขึ้นได้อยู่นะ
มาอยู่เองมาไปอยู่ตรงนั้น หัวหลง
แล้วก็ขนของไปก่อน ซึ่งคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะทุกคน
บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่
สถานะอะไรวะ
กูลืมบอกผู้ชม ว่ามันมีคำหยาบ
แต่ ทำเรียก จัง
เชียร์ก็อตสปิงเกอร์ขาย พี่
อุ้ย
อันนี้มันเอามาจากแมป Survival ชัดๆ
ไม่มันเอามาจากแมปภัยวิบาก
นั่นแหละ
ไทยวิบาก แล้วของว่าจริง
มาจากภัยวิบากนี่เอง
ไม่ของแม่
วาง
โอ้โหเอาแม่ชอบ จ้าพูด รู้แขนปะ ไม่มี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขายไม่เอง
แครอทเพิ่งขาย
ไป อย่างเดียว
โอ้ยแครอทจะเพิ่งขาย
ไปหลอดโอ้โห ที่อยู่
โอ้แครอทมาเป็นล้านอันเลยเหรอ
เอ๊ะ ซื้อแครอทถือว่าคุ้มอยู่นะ ขายตั้ง400อัน
มันกดค้างได้เอง แม่ลูก ไม่หมดเลย
โอ้โห
กดค้างแบบเดียวเลยหมดเลย ไอ้หลอดมีอยู่10 กว่า
โอ้ my god
กดค้างไปเลย
กูซื้อชาติไหนจะ กูใช้กี่ชาติเนี่ยจะหมด ซึ่งกูรวมของที่กูซื้อ
จะส่งเรา
เนาะ เฮ้ย สถานะ
นะถูเขียว
ซึ่งเราต้อง
หาเตาสีชมพูไป
เต่าสีชมพูไปไปไป
เตาสีชมพูอยู่ไหน
อันนี้ เต่าสีชมพู อันนี้เต่าสีชมพูไม่
อยู่ไหนวะ เต่าชมพู
เราต้องหาให้ทั่ว ตอนนี้เราก็เจอแรคคูน
คือถ้าเกิดเก็บแล้ว
นี่มันเก็
ได้ของที่มันคือ
บได้ไหมอ่ะ ยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ย
ไอ้มันอยู่ในสวนเราหรือเปล่า เห็นไหมเนี่ย
อยู่ไหนวะ
แต่ตัวเสีย ไม่ใช่ป่ะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว เอ็งอยู่หลังร้าน เอ็งรีบว้ามาเลย หลังร้านสีเขียวน่ะ
งั้นเหรอ
นี่ตัวนี้
นี่ไงเต่าสีชมพูเจอแล้ว
กดเลย แล้วได้ไข่
เรา
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราไปดูก่อนเราได้อะไร โอ้ <laughs>
พอแล้วกูเดี๋ยว ขึ้น ก็ไม่นะไปแล้ว เหือ
ไปตายแล้วไปตายไหนแล้วไม่รู้นะ
เมื่อไหร่จะเอานั้นมา
ตอนนี้ผมก็ ผล ของกูได้ติดแมกมาแล้ว หรือโมเทลนั่นเอง
เอง
โอ้
รับมา
ตายชั่ว
ไฟเขียวไฟแดงโอ้รู้เลย
โกโกวาโกชีเวียเจรบีดา
เกมมาสเตอร์มันชอบมา
โกวาโก เขียว
กูรู้แล้ว
โอ้ไม่นะ
กูรู้สูตรแล้ว เดี๋ยวกูรู้สูตรแล้วเดี๋ยว มึงเจอกู เจอ
ว่าไปไม่ได้
วับไม่ได้เหรอโอ้โหเสียดาย
ต้องหา
ว่าไปได้
ตูม
ตัวได้ทำไปนานแล้ว
ตูม ไอ้ไม่รู้มันเคย ขโมยละขโมยขโมย
อย่าร้องเพลง เอากูตาย ตาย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 
มาจาก เอ้า
ถึงแล้วนิดเดียวเอง
กูกะเลเซโนเมเรเกม
ชนะแล้ว
ตาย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 
โกโกวาโกเยเพียเจรบีดา
ของเยอะๆเลย
โกโกวาโกชิเพียเจรบีดา อ่า อ่า โกโกวาโก
ไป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 วิ่งวิ่งดิครับ
ชี เวียเจลบีดา
วิ่งดีรออะไร
โกโกวาโกชีเวียเจลบีดา
วิสี่ยี่สี่ กินไหมกินไหม
เอา โกโกวาโกชีเวียเจลบีดา
เอ้ย
โกโกวา โกวาโกชีเวียเจลบีดา
เองลองมาไปก่อนก็ได้แล้ว
โอซูเปอร์
ค่อยว่าไป
อุ้ย
เดี๋ยว
อันนั้นไว้ค่ะ
เดี๋ยวขอถือไขควงแป๊บเดียว
พูดอะไร
วัสูไปนูตีตีฟรีเซต
เอา เสียงดัง
รู้แล้ว
กูตบน้องมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วแม่งเอ้ย ไฟเขียวไฟแดงเนี่ยกูต้องเล่นอีก I just เชี่ยเอ้ยอุ้ยแกน
Watermelon มา
แกนขายโคตรดี โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอให้มีซี
ฟักทองขาย ขายไปแล้ว ทำไมกูว่าแม่งกดไม่ได้วะ แจ็คพอตมาอีก โอ้ยโทรศัพท์ค้างพอดี
รู้สึกหวานแล้ว
ก่อนนะบ๊ายบาย